ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นคือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลคือดาวดวงนั้น
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง กับการก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 อีกไม่กี่วันแล้วครับ คุณจะได้พบกับการแข่งขันครั้งที่ 2 ในโจทย์เพลงลูกทุ่ง ซึ่งพวกเขาทั้ง 6 คนก็ทุ่มเทกับการเรียนเป็นอย่างมาก โดยที่เราจะไปเริ่มกันที่การเรียนร้องเพลงครับ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ
เพลงยากครับ ผมบอกเลยว่าเพลงนี้ยากครับ เพราะว่า หนึ่งลูกเอื้อนของเพลงลูกทุ่งอีสานครับ มันจะแทบจะทุกเม็ดครับ แล้วมันจะแบบจะมีคำที่ บางคำที่มัน พีคขึ้นไปอย่างเงี้ยผมก็แบบขึ้นยากขึ้นเสียงสูงยากอะไรเงี้ยครับ ก็มีบางคำที่ต้องระวังลมหายใจอะไรเงี้ยครับ
ขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็นแม่มีสุขใจ
มันเป็นวิธีลูกทุ่งเหรอ มันฟังไม่ค่อยสบายอ่ะ ไหม
ผม
รู้สึกมันไม่ค่อยสบายหรือเป็นเพราะเราไม่สบาย
ร้องกับเปียโนผมยังไม่มันลงจังหวะไม่ตรงไม่เข้าใจครับ
มันเป็นเหมือนยังไง ครูฟังแล้วครูอึดอัดตอนเนี้ย
ตอนแรกผมงงกับจังหวะจับจังหวะยังไม่ถูกครับผมฟังเปียโนผมงงไม่เคยร้องกับเปียโนด้วยครับ เพลงลูกทุ่งครับ
อยู่กทมสานต่อเพื่อแม่ทุกอย่าง
ตกบ้าง
ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ
ฟังสบายขึ้นตูมตามอย่าไปหนักมากเราฟังไม่สบาย
ตอนแรก
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตอนแรกผมยังงงกับจังหวะอยู่ครับยังงงกับจังหวะผมเลยรีบๆแล้วมันก็เลยแบบกระแทกกระแทกออกไปครับ
อันนี้ตอนนี้ตูมตามร้องช้าก่อนอันนี้ต้นฉบับเยอะเลยนะจะเอาแบบไหนอยากช้าลงเหรอหรือว่าไง
ครับ ก็เดี๋ยวลอง อยากรู้แบบ tempo ของมันจริงๆครับ
คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เก็บรายละเอียดของเพลงของการใส่การร้องการ เก็บจังหวะการอะไรพวกนี้อยู่ครับ แต่ว่าเรื่องของ inner เนี่ยถ้าถามว่าเพลงเนี้ย inner ผมฟังแล้วผมโอเคไหมผมรู้สึกยังไงผมก็คือมันก็มาเต็มๆครับเพราะว่าทุกคำพูดมันตรงกับชีวิตหมดเลยอะไรเงี้ยครับผมขอเก็บรายละเอียดเพลงให้ดีก่อนครับ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไปบ่เสียดายดอกน้าแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็นแม่ มี สุข ใจ
เพลงลูกทุ่งผมว่ามันช่วยอย่างหนึ่งนะครับเวลาร้องแล้วมันจะช่วยให้เรารู้สึกอินมากขึ้นก็ด้วยคำมันของมันคำการออกเสียงครับ มันจะมีแบบเสียงแบบคล้ายๆว่าเสียงกระเสาเขาเรียกอันนี้คุณพ่อสอนนะคุณพ่อบอกว่าเป็นเสียงกระเสาแบบเสียงแบบก็แบบ
เหยียบโน้ตสูงเหยียบ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน มันก็จะมีแบบ เหมือนเสียงคนมันจะมาแบบไม่ได้แบบเต็มทุกโน้ตอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบมันจะมาแบบขาดขาดหายเหมือนคนแบบ กำลังร้องไห้แล้วร้องเพลงอยู่อะไรประมาณนี้ครับมันเป็นลูกเล่นของมันครับ
อย่าไปกระหนักมันมาก
ครับฝึกอีกที
โน้ตสูงเหมือนกันเทคนิคเดียวกันตบเลเวลลงอย่าให้มันดังตอนนี้มันโน้ตสูงอัดอัดมันฟังมันอึดอัดนะคะเหมือนเราเรียนเพลงป๊อปทั่วไปนั่นแหละเลเวลอย่าให้มันต่างกันขนาดนี้ตบมันลงมาเจอครึ่งทาง
ครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ช่างเถอะคนงาม
ช่าง
ช่างเถอะ
คำแรกนะดีๆ
ช่างเถอะคนงาม
เธอคน งามอะไร one two three four one
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาขวัญตามองหน้าทำไม
ก็ยากครับตอนแรกก็เนี่ยก็คิดว่ายากแต่ก็ซ้อมซ้อมซ้อมเรื่อยๆก็เพลงนี้มันผ่านหูมาบ่อยเหมือนกันครับบ่อยพอสมควรเพราะว่าทางที่บ้านแม่พ่อแม่ชอบเปิดฟังตอนเช้าอะไรประมาณเนี้ยมันชินหูบ่อยๆครับคือถ้าเป็นโน้ตแบบเพลงสตริงเพลงทำเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเพี้ยนครับแต่อันนี้ไม่ค่อยเพี้ยนเลย
กอดกับคนจนหน้ามนเจ้าบ่นว่าเหม็น กอดคนมีขี้เบน เนื้อเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอก
ก็มันจะมีสักสองสามจุดอะที่ต้องแก้นิดนึงครับก็อย่าง จุดนี้ต้องเอื้อนแบบสองเอื้อนแบบเล่นคำแบบ ตื้อๆอะไรประมาณเนี้ยตื้อๆอะไรเงี้ยคือบางครั้งนี่เอื้อนสามโน้ตอะไรประมาณเนี้ยครับ
หน้าอายและขายหน้า แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง
น่าอายและขายหน้า
และขายหน้า แม่ปูจ๋าเป็นดารา
แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลก็ได้
แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง
ดาราให้ตรง
ดารา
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 ดาราก้าวขึ้นดารา
ดารา
ก้าวขึ้นรา
รา
แม่
แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง
อีกทีนะ สี่
แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง
สองโน้ตพอเป็นดารา
เป็นดารา
ก็คิดว่า คงง่ายกว่าป๊อปเพลงไทยครับแต่มันก็ยากเหมือนกันนะฮะยากเหมือนกัน
สิ้นสุดกันที
กันที่ระวัง
กันสิ้นสุดกันที
โน้ตให้เคลียร์ครับ สิ้นสุดกันทีอ่ะ
คือเพลงลูกทุ่งเนี่ยซ้อมเยอะกว่าเพลง ที่ผ่านมานะฮะคิดว่ายากเหมือนกันก็เลยซ้อมเยอะ
แม่นายไก่ลง จากดงหวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโสมโสม
พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย
ยากมากค่ะ ตอนแรกหนู ให้เลือกใช่ไหมคะ จะขอก็รีบขอกับเพลงนี้ หนูคิดว่าโอ้ดนตรีอันนี้มันมากเลย พอกลับมาบ้านหนูนอนฟังแล้วหนูก็แบบอ่านเนื้อหนูก็โห มันยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบรู้สึกแบบอุ้ยยากมากเลยอะเลือกมาแล้วด้วย คือเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้แน่นอนเราต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโกงแล้วไปซื้อยกทรงและเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดู
ตอนนั้นยังแบบโอ้จังหวะสนุกจังเลยอันนี้จังหวะสนุกกว่าเพลงแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนุกจังเลยพอออกมาจากห้องหนูก็ดูเนื้อหุยร้องติดกันพืดพืดพืดแบบไม่มีจังหวะให้หายใจเลยค่ะเหมือนแบบพอจบท่อนฮุกปุ๊บต่อเลยพี่จ้าพี่จ้าอย่างเงี้ยค่ะ ยาวไปเลย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย4อันตรงฮุกสิถ้าพี่ไปดูอันที่เป็นฮุกอ่ะ4ประโยคเห็นไหม
หัก
อ่ะส่งไปให้ถึงนู้นพูดให้ชัด
ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
ไปไม่ได้ยิน
ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดู ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
ต้องถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วยสิมันสองประโยค
ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
บอกว่าถ้าพี่จะไปหนูไปด้วยคนนะต้องเว้นประโยคดีถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วยบอกเข้าไป4ครั้ง
ถ้าพี่ไป ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
พี่ไปไหนพี่ ถ้าพี่ไปดู
ถ้าพี่ไปดู
อย่ารีบกวางพี่
ถ้าพี่ไปดู
พี่ พี่ พี่พูดกับพี่
พี่ พี่
เพอ
พี่เพอ
เพอ
เพอ
พี่
พี่
มาข้างหน้าค่ะกวาง
พี่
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 ถ้าพี่ไปดู
ถ้าพี่ไปดู
พี่ไม่พี่พี่มันพับปี้พับปี้มันไม่ออกเพอปล่อยปากถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
หนูไปด้วย เพอ ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
ส่งไปดังๆ
ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
ดังกว่านี้
ถ้าพี่ไปดูหนูไปด้วย
เอื้อนค่ะเหมือนแบบเอื้อนยาก ครูแหม่มก็เลยให้ร้องแบบตรงๆเหมือนพูดอะค่ะ
สบายๆเปิด body ไว้แปะไว้
นะพ่อชมตรูให้หนู
ทั้งประโยคนะนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
นะพ่อเอาใหม่ค่ะ นะพ่อชมตรู
นะพ่อชมตรู
นะพ่อชมตรูให้หนู
นะนะ
นะ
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 ถ้าฟังดีๆกับเพลงนี้เหมือนแบบต้องมีความเหน่อเหมือนแบบปนพูดนิดนึงค่ะแล้วไหนภาษาที่แบบเขาจะแบบลูกเล่นอะไรเงี้ยค่ะเล่นคำของเขาเงี้ยคำแต่ละคำแบบโอ้
หากเมื่อไรไปดู นะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
หนูนะหนูนะให้หนู
หนู
ให้หนูใช่
ให้หนู
หนูเราจะสูงไง บอกแล้วว่าให้เนี่ยมันคือ pick up โน้ตสองคือหนู ให้หนูหนู
ให้หนู
น้ำตรูหนูไปเอาตัดให้ออกสิหนูไปด้วยใช่ไหมไม่มีให้
หนูไปด้วย
หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรู
หนูไปด้วย
นี่ตัดให้อ่ะดิ
หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูหนูไปด้วย
ไปก็แกว่งหนูไปเหยียบลงไว้หนูไป หนูเป็นหนูไปดูไปแบบไม่ต้องไปเอื้อนมาหนูไปตรงๆไม่ต้องเอื้อน
หนูไป
หนูจะใส่
ส้นสูง
สูง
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 โน้ตไหนหนูจะใส่
ส้นสูง
สูง สูง
ร้อนค่ะ
ทำไมโน้ตมันแกว่งล่ะเพลงที่แล้วไม่เป็นเลยเพลง3เพลงไม่เป็นเลยนี่มันแกว่งเงี้ย เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
What
ยังไม่รู้ตัวเอง
หนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสูง
หนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสูงหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่ม หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
เอาล่ะนี่มีตรงกลางระหว่างสูงกับต่ำ <laughs> ซึ่งไม่มีในเพลง
หนูก็ รู้ตัวค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นว่าเละมาก
มาไปฟังเพลงก่อนไป ไม่มีประโยชน์ ฟังให้ดีๆเขาเอื้อนแบบไหนเราไม่ต้องร้องตามฟังพี่เขาก่อนต้นฉบับนะคะทีละท่อน
ค่ะ
ฟังก่อน ทีละท่อนทีละท่อนไม่ต้องไปไกล นะคะ ไอ้ท่อนนี้รู้แล้วนี่ท่อนกลางเนี่ยมันพอได้ละ ถ้าทำได้ท่อนนี้มันน่าจะได้ละ เอาพวกนี้ไปขยายเป็นท่อนอื่นด้วย นะคะ
ค่ะเพราะมันมีเยอะมาก
เดี๋ยวให้ลงมาใหม่ไป
เหมือนให้ไปฟังให้แบบจับเขาให้ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ฟังไปแบบหลายหนูก็ไม่ได้จับเวลาหนูก็ฟังไว้ เกิน10 รอบอะค่ะหนูก็ยังบอกยากจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้น